สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ วันนี้ไปอัปเดตเส้นทางรถไฟความเร็วสูงจากมวกเหล็กไปสระบุรีกันนะครับ โดยจุดเริ่มต้นของเราครับก่อนถึงสถานีรถไฟมวกเหล็กนะครับ ออกจากสถานีกลางดงมาแล้วครับ เส้นทางรถไฟแนวเดิมนั้นจะอ้อมลงด้านล่างนะครับ เป็นรูปตัวยู ส่วนลายสีเหลืองที่เห็นในกราฟิกครับ เป็นแนวทางคู่ใหม่ ส่วนรถไฟความเร็วสูงจะเป็นตามลายสีเขียวนะครับ คาดว่าจะอยู่ฝั่งซ้ายครับ รถไฟที่เรานั่งอยู่ครับ จะวิ่งอ้อมลงด้านล่างครับ นี่คือเส้นทางรถไฟทางไกลปัจจุบันนะครับ หลังจากนั้นขึ้นมาที่สถานีมวกเหล็กครับ ออกจากสถานีมวกเหล็กไปแล้วนะครับ เส้นทางรถไฟความเร็วสูงยังคงอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ จนมาถึงรอยต่อครับ สัญญาที่ สามขีดหนึ่ง และ สามขีดสอง ครับ จบที่กิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดแปด บางช่วงก็เป็นงานสะพานนะครับ เริ่มที่จุดที่หนึ่งเลยนะครับ ที่เห็น จี พี เอส ขึ้นอยู่ตรงนั้นแหละครับท่านผู้ชม นั่นคือสะพานมวกเหล็กครับ รถไฟความเร็วสูง จบลงที่ตรงนั้นนะครับ รถไฟที่เรานั่งอยู่นั้นอยู่ในระดับพื้นดินครับ จากจุดนี้ และที่เห็นแต่ไกลนู้นครับ ที่ผมซูมภาพเข้าไปคือรถไฟทางคู่ครับ มาสิ้นสุดที่ตรงนี้ครับ ปัจจุบันเส้นทางรถไฟทางคู่ข้ามแอ่งมวกเหล็กยังไม่เปิดใช้นะครับ เพราะว่าปลายอีกด้านเมื่อสักครู่นั้นยังไม่มีเส้นทางรถไฟไปต่อครับ เปิดใช้ช่วงจากมาบกระเบาจนถึงสถานีมวกเหล็กใหม่เท่านั้นเองก่อนนะครับ ช่วงเวลานี้ แต่ถ้าพูดถึงความยาวรวมของทางคู่นะครับ ที่นี่จะอยู่ที่ สี่จุดแปด กิโลเมตร แต่ถ้าจะเอายาวกว่านี้ต้องไปที่ลพบุรีครับ ที่นั่นความยาวทางคู่แบบยกระดับนั้นถึง สิบเก้า กิโลเมตรด้วยกันครับท่านผู้ชม ความสูงที่นี่จะสูงกว่านะครับเฉลี่ย สี่สิบแปดถึงห้าสิบ เมตร เราอ้อมลงด้านล่างนะครับ ตามเส้นทางรถไฟที่นั่งอยู่ แล้วกลับมาเจอทางคู่แบบยกระดับอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็ด้านล่างครับ งานก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงสัญญาที่ สามขีดหนึ่ง แอ่งมวกเหล็กตรงนี้จะเป็นจุดที่ต่ำที่สุดนะครับ บริเวณคลองมวกเหล็กครับ ผ่านสะพานตรงนี้ไปแล้วเราเข้าสู่เขตจังหวัดสระบุรีแล้วนะครับท่านผู้ชม สัญญา สามขีดหนึ่ง นี่เซ็นไปเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมปี หกหก นะครับ มีอยู่สองช่วงนะครับ สัญญานี้ก็คือแก่งคอยกลางดง แล้วก็ปางอโศกบันไดม้า สามสิบจุดสองหนึ่ง กิโลเมตรด้วยกันครับทั้งหมด จอดสถานีมวกเหล็กครับ สัญญา สามขีดหนึ่ง เป็นของกิจการร่วมค้า ไอ ที ดี นะครับ แล้วก็บริษัท China Railway Number สิบ Engineering ครับ งานก่อสร้างคืบหน้าไปเยอะพอสมควรเลยนะครับ ลงพื้นที่ไม่นานครับ แต่ว่าจุดที่อยู่มวกเหล็กแล้วก็ที่มาบกระเบาครับ ไปจนถึงแก่งคอยเสาเนี่ยขึ้นหลายต้นแล้วนะครับ เราออกจากสถานีมวกเหล็กกันเลยนะครับ เข้าพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ เหล็กที่เห็นใช้สำหรับงานเสาเข็มนะครับ หลังจากที่สำรวจชั้นดินไปแล้วครับ ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนของการเคลียร์พื้นที่ครับ หลังจากนั้นครับ ก็ทำการสร้างเสาเข็มครับ ขุดเจาะที่หน้างานใส่เหล็กที่เห็นเมื่อสักครู่ลงไปครับ หล่อเสาเข็มขึ้นมาเทฐาน footing ครับ หลังจากนั้นก็จะเห็นเหล็กผูกตามที่เห็นในภาพนี่เลยครับ ถัดไปก็คือหล่อแบบเสาครับ ให้ได้ตามความสูงที่ต้องการ ไปจนถึงขั้นตอนเกือบสุดท้ายก็คือวาง segment นั่นเองครับ หรือว่าสะพานทางวิ่ง ขั้นตอนคร่าวๆนะครับ แต่ว่ารายละเอียดทางเทคนิควิศวกรรมนั้นมีมากกว่านี้แน่นอนครับ ตอนนี้ฝั่งด้านขวามือจะเป็นสะพานมวกเหล็กนะครับ ทางคู่ ด้านหน้าขวามือก็จะเป็นสถานีมวกเหล็กใหม่ รถไฟที่เรานั่งอยู่ก็จะอยู่ระหว่างกลางครับ ซ้ายเป็นรถไฟความเร็วสูงครับ ขวาเป็นทางคู่ใหม่ ตอนนี้เราเข้าใกล้กิโลเมตรที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ สะพานข้ามแอ่งมวกเหล็ก ตรงนี้เราขึ้นเนินนะครับ ถ้าจะพูดอีกแบบหนึ่งก็คือตรงนี้เป็นปลายแอ่งมวกเหล็กครับ ฝั่งทางด้านใต้นั่นเอง หล่อแบบเสาแล้วนะครับ ตรงนี้ ประกบทั้งต้นเลยนะครับ เหล็กแบบ หล่อเสร็จก็ได้เห็นทั้งต้นเลยครับ เนี่ยครับท่านผู้ชม ตอนนี้ความสูงของเสาเนี่ยต่ำลงเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเรามีเนินดินตรงนี้มาชดเชยครับ แล้วก็เข้าสู่กิโลเมตรที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ตรงนี้จะพูดไปก็คือเหมือนคอสะพานนะครับท่านผู้ชม สัญญาที่ สามขีดหนึ่ง สะพานแอ่งมวกเหล็กนะครับ เริ่มต้นที่จุดนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นกำแพงกันดินครับ ลักษณะก็จะคล้ายๆบริเวณปลายสัญญาสี่คิ้วเลยครับท่านผู้ชม รถไฟที่เรานั่งอยู่นะครับ เบี่ยงขวาออกมาครับ จากเส้นทางรถไฟเดิมนะครับ เนี่ยครับ เส้นทางรถไฟเดิมตามลายสีขาวในกราฟิกเลยครับ ผ่านสถานีมวกเหล็กมาแล้วตามลายสีเขียวครับ นี่คือเส้นทางรถไฟทางคู่ใหม่ ส่วนรถไฟความเร็วสูงครับ จากจุดเมื่อสักครู่ตามลายสีเหลืองครับ ข้ามเส้นทางรถไฟเดิม มาอยู่ฝั่งซ้ายขนานกับแนวทางคู่ใหม่ครับ จุดนี้คือจุดข้ามนะครับ ถ้าเราเดินทางลงใต้ครับ ขวามือเนี่ยจะเป็นรถไฟทางคู่ ซ้ายมือเป็นรถไฟความเร็วสูงนั่นเอง เราเข้าสู่เส้นทางรถไฟทางคู่นะครับ นี่คือโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่จากมาบกระเบาจนถึงชุมทางถนนจิระนะครับ เฟสที่หนึ่ง ก่อสร้างโดยอิตาเลียนไทยนะครับ แล้วก็ อาร์ ที ครับ งานอุโมงค์ อุโมงค์ที่ท่านผู้ชมจะเห็นก่อนเลยนะครับ ก็คืออุโมงค์หินลับครับ ตรงนี้ความยาวไม่ได้เยอะมากนะครับ ท่านผู้ชม ความยาวของเขานั้นจะอยู่ที่ สองร้อยหกสิบห้า เมตรครับ ความสูง เจ็ดจุดสาม เมตร ความกว้างอยู่ที่ สิบเอ็ด เมตรครับ ส่วนซ้ายมือก็จะเป็นงานก่อสร้างอุโมงค์รถไฟความเร็วสูงนะครับ อยู่ติดกันเลย เดี๋ยวมีภาพมุมบนด้วยนะครับ เราเข้าสู่อุโมงค์ทางคู่เนี่ยครับท่านผู้ชม ถ่ายจากอีกฝั่งหนึ่งของอุโมงค์นะครับ ซ้ายมือคือทางคู่ ขวามือคือรถไฟความเร็วสูงครับ เนี่ยครับ อยู่ขวามือนะครับ แนวอุโมงค์ แล้วก็ต่อเนื่องด้วยทางวิ่งเลยครับ ด้านหลังกำแพงเนี่ยแหละครับ เนี่ยครับ เห็นแนวอุโมงค์นะครับ ภาพมุมบนครับ ทางคู่ด้านล่างนะครับ ด้านล่างสุด ถัดขึ้นมาคือรถไฟความเร็วสูง และก็ซ้ายสุดครับ แนวรถไฟปัจจุบันครับ หรือว่ารถไฟเดิมนั่นเอง ยังคงเปิดใช้งานนะครับ สำหรับรถที่ขนส่งปูนครับ เลยโค้งนี้ไปแล้วซูมภาพให้เห็นนะครับ อุโมงค์ทางคู่ครับ เป็นอุโมงค์คู่ทางเดี่ยว รถไฟความเร็วสูงจะอยู่ด้านหลังไปหน่อยนะครับ ติดกับภูเขาเลย เป็นอุโมงค์เดี่ยวทางคู่นะครับ ก่อนถึงก็จะมีสะพานทางวิ่งครับ ที่มีความยาวพอสมควรครับ นั่งรถไฟกันต่อนะครับ จากอุโมงค์ถึงอุโมงค์นะครับ จะเป็นทางวิ่งรถไฟความเร็วสูง จะมีสะพานเชื่อมทั้งหมดอยู่ สี่ จุดครับ ยกตัวอย่างที่จุดนี้ครับ สะพานไม่ได้ยาวมากนะครับ ไม่ได้ยาวมาก รถไฟทางคู่ก็อยู่ด้านล่างครับ วิ่งแบบนี้ไปเรื่อยๆ ไปจนถึงอุโมงค์เลยนะครับ สะพานอีกจุดหนึ่งครับ สะพาน สี่ จุดเมื่อออกจากอุโมงค์เมื่อสักครู่มาแล้วนะครับ ไล่ตามลำดับครับ จุดแรกครับ ความยาวจะอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า เมตร จุดที่สองก็ เจ็ดสิบเก้า เมตรครับ ส่วนจุดที่สามครับ สองร้อย กับอีก หนึ่ง เมตร แล้วก็จุดสุดท้ายครับ ที่เราจะเห็นด้านหน้าครับ จุดนี้จะยาวหน่อยนะครับ จะอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบสาม เมตรด้วยกันครับท่านผู้ชม สะพานบริเวณตรงนี้ครับ ที่ยาวหน่อยครับ เริ่มที่จะเห็นสะพานขึ้นมาก็ปีนี้ครับ ปีที่แล้วก็จะเป็นงานเสาเข็มซะส่วนใหญ่ ข้ามเส้นทางรถยนต์ของประชาชนในพื้นที่ตรงนี้นะครับ ส่วนเส้นทางรถไฟที่เรานั่งอยู่ครับ เตรียมเข้าอุโมงค์ผาเสด็จครับ ยาวที่สุดแล้วนะครับ ยาวกว่าอุโมงค์ขุนตาลครับ ที่นี่ยาว ห้าจุดสอง กิโลเมตรด้วยกันครับ และหลังจากเข้าอุโมงค์ไปแล้วนะครับ จะไปโผล่อีกทีหนึ่งครับ ฝั่งทางด้านใต้ก่อนถึงสถานีมาบกระเบานั่นเองครับ ตรงโรงปูน ข้ามสองสถานีนะครับ ในเส้นทางเดิมก็คือหินลับแล้วก็ผาเสด็จ การที่จะสร้างเส้นทางรถไฟผ่านเทือกเขาดงพญาเย็นหรือว่าดงพญาไฟเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายครับ ตั้งแต่อดีตมาแล้ว ดังนั้นเองครับ เทคโนโลยีที่ดีที่สุดในการก่อสร้างครั้งนี้ก็คืองานอุโมงค์ครับ จะมีทั้งหมดอยู่สามอุโมงค์นะครับ ในเทือกเขาแห่งนี้ครับ อุโมงค์ทางคู่หนึ่งแห่งครับ อุโมงค์รถไฟความเร็วสูงหนึ่งแห่ง รถไฟความเร็วสูงคือมวกเหล็กนะครับ สามจุดสี่ กิโลเมตรครับ แล้วก็อุโมงค์ผาเสด็จ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ เมตร เราไปดูที่สถานีผาเสด็จก่อนเลยนะครับ เส้นทางรถไฟความเร็วสูงออกจากอุโมงค์มวกเหล็กมาแล้วครับ ข้ามเส้นทางรถไฟที่เรานั่งอยู่นะครับ ตรงนี้จะทำเป็นสะพานขึ้นมานะครับ เชื่อมระหว่างสองอุโมงค์ มวกเหล็กไปผาเสด็จครับ จากเหนือไปใต้ เนี่ยครับ ภาพมุมสูง สถานีผาเสด็จครับ ข้ามเส้นทางรถไฟที่เรานั่งอยู่ จากอุโมงค์ถึงอุโมงค์ครับ นำภาพในอดีตมาให้ชมนะครับ ตอนที่เส้นทางรถไฟตรงนี้ยังเปิดใช้งานอยู่นะครับ อุโมงค์ขวามือครับ เป็นอุโมงค์มวกเหล็ก ปากอุโมงค์อยู่ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นครับ ทำเป็นสะพานข้ามเส้นทางรถไฟที่เรานั่งไปฝั่งซ้ายครับ ปากอุโมงค์จะอยู่ตรงนี้ครับ อุโมงค์ผาเสด็จ หลังจากนั้นเส้นทางรถไฟที่เรานั่งอยู่ครับ จะวิ่งอ้อมแนวภูเขาลูกนี้ครับ ไปอีกฝั่งหนึ่ง เราก็จะได้เห็นแนวปากอุโมงค์อีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับ อ้อมไปด้านซ้ายครับ อีกฝั่งหนึ่งของแนวภูเขา ขวามือก็จะเป็นอนุสาวรีย์รัชกาลที่ห้านะครับ แล้วก็ผาชะง่อนหินครับ หรือว่าผาเสด็จนั่นเอง พระองค์ท่านเคยเสด็จที่นี่นะครับ เพื่อที่จะเปิดการสร้างเส้นทางรถไฟนั้นให้เป็นไปได้ด้วยดีครับ เนี่ยครับ อ้อมมาอีกฝั่งหนึ่งครับ ของภูเขาลูกเมื่อสักครู่ เส้นทางรถไฟความเร็วสูง ก็จะต่อเนื่องมาครับ จากจุดนี้ต้องเป็นสะพานแน่นอนครับ แล้วก็ข้ามเส้นทางรถไฟที่เรานั่งอยู่อีกทีหนึ่ง ต่อเนื่องจากจุดนี้เดี๋ยวไม่เข้าใจนะครับ เดี๋ยวดูกราฟิกอีกทีหนึ่งครับ สถานีผาเสด็จไปถึงมาบกระเบาครับ สองอุโมงค์นะครับ ทางวิ่งตามลายสีเหลืองเลยครับ ส่วนแนวรถไฟที่เรานั่งอยู่ครับ เข้าอุโมงค์ครับ ตามลายกราฟิกสีขาว จุดนี้เลยครับ จุดที่เราจะออกจากอุโมงค์ เราไปนั่งรถไฟกันต่อนะครับ ออกจากปากอุโมงค์ผาเสด็จครับ ลายกราฟิกสีเหลืองคือแนวรถไฟความเร็วสูงนะครับ จะอยู่ฝั่งซ้ายมือครับ ต่อเนื่องจากผาเสด็จเป็นต้นมาครับท่านผู้ชม ออกจากปากอุโมงค์แล้วเราก็จะโค้งขวาครับเนี่ยครับ ดูลายกราฟิกด้านซ้ายมือประกอบไปด้วยเลยนะครับ จากอุโมงค์ผาเสด็จเมื่อสักครู่ครับ เส้นทางรถไฟความเร็วสูงนั้นก็จบสัญญาที่ สามขีดสอง ไปก่อนนะครับ แล้วก็ต่อเนื่องด้วยสัญญาที่ สามขีดหนึ่ง ครับ สามขีดหนึ่ง ก็คือช่วงจากแก่งคอยไปกลางดงครับ จากจุดนั้นครับ ปากอุโมงค์ผาเสด็จยาวไปจนถึงแก่งคอยเลยนะครับ เข้าสู่สถานีรถไฟมาบกระเบาครับ ก่อนถึงสถานีมาบกระเบาเล็กน้อยนะครับ เส้นทางรถไฟความเร็วสูงนั้น จะแอบข้ามเส้นทางรถไฟที่เรานั่งอยู่ไม่ไกลครับ ก่อนถึงสถานีมาบกระเบาก็ตบมาฝั่งซ้ายอีกครั้งหนึ่งครับ ออกจากมาบกระเบาเลยนะครับ สัญญาที่ สามขีดหนึ่ง ตรงนี้เป็นงานฐานรากนะครับ เสาเข็มแล้วก็เตรียมหล่อฐาน footing ครับ บางจุดฐานก็เสร็จแล้วนะครับ บางจุดก็มีเหล็กแบบมารอไว้แล้วนะครับสำหรับงานหล่อเสาต่อไป ด้านหน้าเราเห็นตัวยกคานทางวิ่งแล้วนะครับ เรามาถึงพื้นที่อำเภอแก่งคอยแล้วนะครับ เมื่อสักครู่คือมวกเหล็กครับ แก่งคอยแล้วก็จะเข้าสู่อำเภอเมือง สัญญา สามขีดหนึ่ง อยู่ในช่วงแก่งคอยนะครับ ซ้ายมือคือภาพในอดีตครับ เข้าพื้นที่สำรวจหน้างานนะครับ ขวามือนี่เราเห็นเสาทางวิ่งแล้วนะครับ แล้วก็ตัวยกคานทางวิ่งครับ สัญญานี้งานถือว่าเร็วพอสมควรนะครับ กิจการร่วมค้า ไอ ที ดี แล้วก็ China Railway Number สิบ เนี่ยครับ เสาเนี่ยพร้อมแล้วนะครับ ที่เหลือก็ยกคานทางวิ่งประกอบขึ้นแต่ละช่วงแต่ละช่วงต่อไปครับ ระยะทางประมาณ สองกิโลเมตรกว่าๆได้ครับ ที่เห็นแนวเสาแบบนี้ ตัวยกคานทางวิ่งถ้าเซตตัวเริ่มยกช่วงที่หนึ่งไปได้เมื่อไหร่นะครับ ช่วงที่สองที่สามที่สี่ครับ ก็จะตามมาไม่ช้าแน่นอน งานหล่อเสาก็หล่อขึ้นไปแบบนี้เรื่อยๆครับ ไล่ตามขั้นตอนของงานฐานราก ฐาน footing ครับ งานผูกเหล็ก งานขึ้นแบบหล่อเสาให้ได้ตามความสูงครับ ไปจนถึงขั้นตอนที่ตัวยกคานทางวิ่งนั้นจะมาถึงก็คือยก segment ครับสะพานข้ามทางรถไฟตรงนี้นะครับ เส้นทางรถไฟความเร็วสูงก็ยกข้ามไปเลยครับ อยู่ด้านบนสุด ผ่านจุดนี้ไปแล้วเดี๋ยวเราโค้งขวาก่อนนะครับ ทางวิ่งรถไฟความเร็วสูงก็จะติดติดขนานกันไปแบบนี้ก่อนครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ โค้งซ้ายนะครับโค้งซ้าย อีกไม่ไกลครับด้านหน้านี้แล้ว แนวเสาก็เรียงต่อกันมาเรื่อยๆแบบนี้ครับ ช่วงจากมาบกระเบาไปจนถึงแก่งคอยเนี่ยแนวเสางานก่อสร้างจะชัดเจนมากที่สุดแล้วนะครับ นอกจากช่วงที่มวกเหล็ก ด้านหน้านี้แล้วนะครับด้านหน้านี้แล้วเส้นทางรถไฟความเร็วสูงครับที่มาจากฝั่งซ้ายครับ ก็จะสิ้นสุดตรงนี้ครับ มาดูภาพกราฟิกครับเดี๋ยวเราจะโค้งซ้ายนะครับท่านผู้ชม แนวรถไฟความเร็วสูงเนี่ย ก็จะข้ามเส้นทางรถไฟที่เรานั่งอยู่เหมือนกับตัดตรงไปเลยครับรักษาแนวระดับไปแบบนี้ครับ เนี่ยครับเป็นเพราะรถไฟที่เรานั่งอยู่มากกว่าครับ โค้งซ้ายทีบ้างขวาทีบ้างนะครับ ก็จะเห็นแบบนี้หลายจุดครับ เนี่ยครับที่เห็นเครนครับ น่าจะเป็นงานฐานล่างนะครับ น่าจะเป็นที่จุดนั้นครับที่ไปอยู่ฝั่งขวา เราก็เข้าสู่สถานีรถไฟแก่งคอยต่อไปครับ เวนคืนพื้นที่ขึ้นมาใหม่นะครับเพราะว่าบางส่วนนั้นอยู่ในแนวพื้นที่ของประชาชนครับ ก่อนถึงสถานีแก่งคอยเส้นทางรถไฟความเร็วสูง เรากำลังถึงรอยต่อสองสัญญาอีกครั้งหนึ่งครับ สัญญา สี่ขีดเจ็ด มาแล้วครับ สี่ขีดเจ็ด จากสระบุรีมาแก่งคอยนะครับไม่ได้จบที่สถานีครับมาจบที่จุดเมื่อสักครู่ สี่ขีดเจ็ด เป็นงานของบมจ.ซีวิวนะครับ ซีวิวก็รับผิดชอบจากแก่งคอยไปสระบุรีครับ เส้นทางรถไฟความเร็วสูงเป็นทางวิ่งนะครับเป็นทางวิ่งด้วยแล้วก็ที่สำคัญครับมีสถานีรถไฟความเร็วสูงแล้วก็รถไฟทางไกล สระบุรีอยู่ที่เดียวกัน สัญญาที่ สามขีดสอง นะครับงานอุโมงค์นะครับ เก้าสิบจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ อัปเดตตัวเลขของเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับส่วนสัญญาที่ สามขีดหนึ่ง ครับต่อจาก สามขีดสอง ครับช่วงแก่งคอยไปกลางดงแล้วก็ปางอโศกบันไดม้านะครับ แปดจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนงานสัญญานี้ครับสัญญาที่ สี่ขีดเจ็ด ไม่น่าห่วงครับเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะครับตัวเลขเมษายนครับที่ผ่านมา หกสิบสี่จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วยกันครับท่านผู้ชมออกจากสถานีรถไฟชุมทางแก่งคอยกันต่อเลยนะครับ สถานีรถไฟชุมทางแห่งนี้ก็คือมัดรวมสี่เส้นทางครับ จากสถานีอยุธยาสระบุรีครับเป็นเส้นทางที่หนึ่งเส้นทางที่สองก็คือสายตะวันออกครับ จากฉะเชิงเทราคลองสิบเก้าครับมาจนถึงที่นี่ ทางด้านเหนือครับถ้าไปด้านซ้ายครับไปอีสานเหนือครับถึงหนองคาย ส่วนด้านขวาก็ไปอุบลครับ อีสานใต้ผ่านนครราชสีมาด้วยครับ งานก่อสร้างตรงนี้คืบหน้าไปเยอะพอสมควรแล้วนะครับ วางสะพานทางวิ่งหรือว่า segment ครับ ทั้งสี่ช่วงครับ จากด้านซ้ายไปด้านขวา เรามาเจอภาพในอดีตหน่อยครับ เนี่ยครับท่านผู้ชมซ้ายมือ งานฐานรากนะครับ ปีนั้น จำไม่ผิดคืออยู่ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ก็สองปีผ่านไปครับ ความคืบหน้าใกล้เคียงความจริงขึ้นไปทุกทีแล้วนะครับ สำหรับสัญญานี้ครับ สี่ขีดเจ็ด สำหรับงานสัญญาทางวิ่งนะครับ เฉพาะงานโยธานะครับ ในส่วนที่เหลือนั้นยังเหลืออีกสองสัญญานะครับ ก็คือสัญญาที่ สี่ขีดห้า ครับ จากบ้านโพครับไปพระแก้ว แล้วก็อีกสัญญาหนึ่งก็คือสัญญาที่ สี่ขีดหนึ่ง ครับ สี่ขีดหนึ่ง ก็คือช่วงจากบางซื่อมาจนถึงดอนเมืองครับ ก็ต้องลุ้นกันนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อ สอง ปีที่แล้วเดือนกรกฎาคมปี หกหก ครับ สัญญา สามขีดหนึ่ง คือสัญญาล่าสุดที่ได้เซ็นไปนะครับ อาจจะมีความเป็นไปได้สูงนะครับว่าที่อยุธยาครับ สัญญาที่ สี่ขีดห้า จะกลายเป็นสัญญาถัดไปครับ ที่มีความคืบหน้าในการก่อสร้าง จุดสำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่มีภาพในอดีตด้วย ที่นี่สถานีรถไฟความเร็วสูงสระบุรีครับ ถนนหมายเลข สามหกสอง ครับท่านผู้ชม วงแหวนสระบุรีรอบเมือง เข้าสู่เขตชานชาลาแล้วนะครับ จุดแรกครับที่เจอก่อนเลยครับ สถานีรถไฟความเร็วสูงสระบุรี มองภาพกราฟิกด้านล่างประกอบไปได้เลยนะครับ คร่าวๆนะครับ โดยประมาณครับ เขตชานชาลาครับ แล้วก็ถัดมาครับ เขตตัวสถานี ภาพเปรียบเทียบในอดีตที่ผ่านมานะครับ มุมบนซ้ายมือ งานเสาเข็มงานฐานรากถือว่าเป็นงานใหญ่ครับ ใช้เวลานิดนึงแต่ว่าคืบหน้าไปเรื่อยๆครับ จนมาถึงภาพขวามือมุมบนครับ ภาพปัจจุบัน เข้าสู่เขตชานชาลาสถานีส่วนปลายแล้วนะครับ ฝั่งทางด้านใต้ หลังจากนั้นครับ เข้าสู่ศูนย์ซ่อมบำรุงย่อยสระบุรีครับ จะตั้งอยู่ที่เดียวกันกับตัวสถานีเลยนะครับ ขนาดใหญ่พอสมควรนะครับที่นี่ครับ สถานีรถไฟความเร็วสูง แล้วก็คืบหน้ามากที่สุดด้วยครับ สำหรับสถานีรถไฟความเร็วสูงนะครับ ถัดจากจุดนี้ไปแล้วครับ ก็คือสถานีรถไฟความเร็วสูงอยุธยา ดอนเมืองครับ แล้วก็จบด้วยกรุงเทพอภิวัฒน์ ถ้าเกิดไปทางด้านเหนือนะครับ ถัดจากนี้ไปก็จะเป็นสถานีรถไฟความเร็วสูงปากช่องครับ แล้วก็ปลายทางเลยครับของเฟสที่หนึ่งก็คือสถานีรถไฟความเร็วสูงนครราชสีมานั่นเอง สังเกตได้เลยนะครับ ตรงนี้จะมีทางลงครับสำหรับเข้าศูนย์ซ่อมบำรุง ลงพื้นดินครับ แล้วก็ขึ้นไปด้านบนครับ ก็จะอยู่ตรงนี้ด้วย เราเดินทางมาจนถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ก่อนถึงสถานีรถไฟสระบุรีปัจจุบันครับ รถไฟทางไกล ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านจริงๆนะครับ ที่รับชมช่องนี้มาโดยตลอดนะครับ พยายามที่จะเก็บภาพหาข้อมูลมาคุยมาอธิบาย แล้วก็ถ่ายทอดเรื่องราวแบบนี้ดีๆไปเรื่อยๆนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ช่วงนี้โควิดกลับมาระบาดอีกแล้ว รวมถึงไข้หวัดใหญ่ด้วย เข้าสู่ฤดูฝนครับ โรคภัยต่างๆก็จะถามหามากขึ้น เป็นห่วงท่านผู้ชมทุกท่านจริงๆนะครับ ช่องรถไฟไทยสดใสต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ และที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เพราะว่าการอัปเดตคลิปของช่องผมนั้นไม่ได้อัปเดตตามช่วงเวลาที่แน่นอนนะครับ ว่างเมื่อไหร่ก็จะรีบลงทันทีครับ ทางที่ดีกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ จะได้รับชมรับฟังไปพร้อมๆกันครับ ช่องรถไฟไทยสดใสขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ